ไปหรือเปล่าดึงน้องเข้ามาดึงน้องเข้ามา
อ่ะเขินเขินเขินนะ
โอเค
หอมแก้มค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ โมเมนต์หวานชื่นนะคะลำดับขณะนี้นะคะทางด้านคู่บ่าวสาวก็ได้ทำการสวมแหวนให้กันและกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะลำดับนี้เดี๋ยวให้ทางพี่ช่างภาพนะคะได้เก็บภาพครอบครัวสักครู่เดียวค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหันมาโชว์แหวนให้หน่อยโชว์แหวน ชิดกันชิดกันชิดกัน
ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการรับไหว้นะคะ ตามด้วยพิธีรดน้ำสังหลั่งน้ำหลังจากนั้นนะคะเราก็จะร่วมรับประทานอาหารแบบโต๊ะจีนค่ะ ที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมเอาไว้ให้นะคะ ระหว่างนี้นะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะที่เพิ่งมาถึงบริเวณงานค่ะ ทางด้านเจ้าภาพได้จัดเตรียมในส่วนของขนมจีนนะคะ มีซั่วรวมไปถึงแกงเขียวหวานอร่อยๆนะคะ ไว้ให้ทุกท่านได้รองท้องกันก่อนนะคะสำหรับท่านใดที่มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ ยังไม่ได้รองท้องสามารถรองท้องก่อนได้นะคะ ทางด้านอาหารที่เจ้าภาพจัดเตรียมจะอยู่ทางด้านหน้าค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่และท่านเฒ่าแก่ด้วยค่ะ โอเคค่ะลำดับนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่และท่านเฒ่าแก่พักผ่อนด้านล่างตามอัธยาศัย